สวัสดีค่ะทุกท่าน มาค่ะ วันนี้เจ๊จะ เอาถั่วนะคะ ถั่วต้มเอามาเซฟเอาไว้ในถุงเนาะจะเอาไปแช่แข็งเอาไว้ กินเวลาเราอยากกินนะเนาะที่นี่ก็ต้องใช้แบบวิธีแช่แข็งเพราะว่า ถั่วดินมันไม่ได้หาแบบ หาได้ง่ายอ่ะจริงๆมันก็มีแหละ ในช็อปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่เหมือนกันอะ feel อะเนาะ โอ้ วันนี้เจ๊ก็อยากจะมาคุยมาตอบคอมเมนต์หนึ่งเนาะ ก็อยากจะอธิบายคอมเมนต์ที่ พี่ท่านเขาได้คอมเมนต์มาว่าอย่างเงี้ยเราอยู่กับผู้ชายเพราะว่า อยู่เพื่อเงินเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะ เจ๊ก็ว่าถ้าเกิดว่าตอนก่อนที่เราจะมาเนาะ เจ๊ก็ไม่คิดว่าทุกคนจะมาแบบสามีไม่ได้ดูแลนะส่วนมากเลยอะสามีก็จะดูแลเราหรือว่าแฟนจะดูแลเรา จ่ายเงินเดือนเป็นเงินเดือน รายเดือนก็แล้วแต่ แต่ละคนนะเนาะ เจ๊ก็ว่าทุกคนก็ หลายๆท่านแหละจะได้เงินเดือนจากสามีเลี้ยงดูนะคะ เจ๊เองก็คนหนึ่งที่ได้แบบเงินเดือนจากสามีเลี้ยงดูนะเพราะว่าการเป็นอยู่การรักกันน่ะเจ๊ถามสามีอยู่นะว่า คุณทำไมคุณให้ เงินฉันทุกเดือนอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่า ก็เธอเป็นเมียฉันไงเธอเป็นแฟนฉันเป็นเมียฉันถ้าฉันไม่ช่วยเธอเวลาเธอเดือดร้อนน่ะ แล้วใครจะช่วยล่ะ เหตุผลเขาก็เพียงพอนะหลังจากที่เจ๊ได้รับคอมเมนต์นั้นเนาะ แต่ว่า เจ๊อยากจะบอกว่าชีวิตคนเรามันเจอไม่เหมือนกันเนาะเพราะคอมเมนต์นี้มันจะอยู่ ในคอมเมนต์ที่เจ๊เอา คลิปที่ช่องยายจ๋าเบลเยียมเนาะเอามาใส่เพราะว่ามันเป็นช่วงที่มีพี่ท่านหนึ่งถามว่าเขาอยู่ที่เมืองไทยนะคะสามีเขาไม่สบายนะคะถ้าแบบว่าใครที่มาฟังแล้วไม่ได้ฟังเรื่องราวตั้งแต่แรกเนาะก็จะมาคิดว่าเรามาอยู่กับผู้ชายที่เนี่ยเพื่อเงินนะคะมันไม่เสมอไปเจ๊ก็เลยอยากจะมาพูดตอบคอมเมนต์นี้เนาะ เราต้องรู้ก่อนว่าก่อนที่เราจะคอมเมนต์อ่ะเราต้องรู้ก่อนว่าเรื่องราวอ่ะมันเป็นยังไงนะคะต้องเข้าไปดู เนื้อหาตาม step ที่เรา ทำไมเราถึงพูดเรื่องนี้เพราะว่าเราตัดต่อมาจากไลฟ์สดนะคุณต้องเข้าไปดูในไลฟ์สดเด้อ นะคะไปฟังแต่ว่าถ้าไม่ดูก็ไม่เป็นไรเจ๊ก็บอกในนี้ มันเป็นเรื่องราวที่พี่เขาถามตั้งคำถามในไลฟ์สดเจ๊นี่แหละ ว่าทำไมถึง ถ้าเขาอยู่เมืองไทยสามีไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาควรจะทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเขาจะทำ มีสิทธิอะไรบ้างเราก็เลยได้แนะนำเรื่องนี้ไปถ้าเรามีโอกาสเนาะให้แฟนให้สามีทำให้อ่ะทำเพราะว่ามันจะมีปัญหากันเยอะมากนะคะทุกคน ถ้าเรามีสิทธิ์ในสิ่งที่เราควรจะได้อ่ะทำเถอะค่ะอย่าไปคิดว่าเราเห็นแก่เงินเลยอะไรเงี้ยในเมื่อเขาดูแลกันมาหลายๆปีเจ๊คิดว่าเขาสมควรจะได้นะ แต่ใครที่ว่าไม่อยากได้เงินเขาอะไรเงี้ยอันนั้นก็มันก็สุดแล้วแต่แต่ละท่านเนาะที่คิดไปเนาะแต่ถ้าเป็นเจ้อยู่เมืองไทยเจอ step เหมือนพี่เขาก็เจ้ก็จะให้สามีทำให้เนาะเพราะว่าเขาเป็นสามีภรรยากันก็ต้องทำให้มันถูกต้องตามกฎหมายเวลาเกิดเหตุใดขึ้นมาเนาะมันจะได้ไม่มีปัญหาซึ่งปัญหาที่เรามาทำอยู่จุดนี้เราเจอกันมาเยอะนะคะเนาะ พี่เขาก็คงจะ ยังไม่เจอปัญหาเหมือนกันหรือเปล่าเนาะซึ่งเราได้แบบทำได้แบบ คุยกับพี่ๆที่มีปัญหาหลังบ้านเยอะเนาะ ก็ลองไปทำช่องดูเนาะเผื่อจะแบบมีคนไปปรึกษาคุณอะ เพราะว่าเจ๊ไม่แนะนำ ละ พี่ๆเพื่อนๆที่อยากได้แฟนฝรั่งว่าไม่เอาเงินฝรั่งเนาะเพราะว่าแรกๆอ่ะ เรามาน่ะเราต้องลางานออกจากงานนะเงินเราต้องกินนะส่วนตัวเจ๊อะ เจ๊ต้องดูแล พ่อแม่ที่เมืองไทยตั้งแต่แรกเนาะเจ๊ก็จะเล่าบอกสามี ตอนเรามาแรกๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีงานนะทุกคน เราจะเอาเงินตรงไหนที่ไปเลี้ยงดูพ่อแม่ซึ่งพ่อแม่แก่แล้วนะคะ ถ้าพ่อแม่แบบ ว่ายังมีแรงทำงานอยู่อันนั้นเจ๊ก็อันนั้นก็แล้วแต่คุณคิดแต่ว่าเจ๊ก็อยากจะดูแลเนาะเจ๊ก็อยากจะดูแลแม่ พ่อแม่ของเจ๊นะเมื่อเจ๊มีโอกาสนะคะอันนี้ไม่ใช่โลกสวยนะ เจ๊ไม่ใช่เป็นคนโลกสวยเด้อ <laughs> เจ๊ดูว่ามันพอได้เจ๊ก็เอาเนาะเหมือนสามีเจ๊เขาอยากจะให้เจ๊ไปซื้อของซื้อ ที่ดินอะไรไว้ที่เมืองไทยอ่ะเจ๊ก็ถามว่าคุณจะให้จริงเหรออะไรเงี้ยเขาก็บอกก็เมียเนาะเขาก็ ถ้าเมียอยากได้ ก็ซื้อถ้าเขามีแรงให้เราก็รับไปเถอะค่ะไม่ต้องแบบปฏิเสธเนาะ อันนั้นน่ะมันเป็นเรื่องแบบบางเรื่องที่เราไม่สามารถบอกได้ทั้งหมดนะอันนี้เราบอกเป็นรายคนที่ว่าเราเอาขึ้นมาแล้วเจ๊ก็อยากจะตอบในคอมเมนต์นั้นนะคะที่ถามว่าถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าเราอยู่กับแฟน หรือกับสามี เพราะเงินเหรอคะอะไรเงี้ยค่ะ ก็มันก็ต้อง เงินแลกใจละค่ะเนาะเพราะว่าบางทีอ่ะถ้าคุณไปฟังตั้งแต่แรกเรื่องราวแรกๆที่เจ้มาที่นี่นะเจ้ก็เจอปัญหาเรื่องราวเยอะแยะซึ่ง จริงๆแล้วอ่ะเงินตรงนั้นมันก็ช่วยเหลือไม่ได้เพราะฉะนั้นนะ การที่เราจะออกจากบ้านจากอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่มีเงินนะเราจะลำบากนะที่เนี้ยมันต้องมีเงินสำรองมาด้วยเนาะ หลายๆท่านอาจจะโชคดีไม่ได้เจอปัญหาเหมือนเจ้เนาะซึ่งปัญหาหลายๆอย่างที่คนเขาเข้ามาปรึกษาคือเขามีปัญหากันจริงๆซึ่งเราทำช่องนี้เราทำช่องเพื่อที่จะช่วยเหลือพี่น้องที่เขาเดือดร้อนแล้วก็ แนะนำได้นะคะการเงินการอะไรเราอาจจะไม่สามารถช่วยได้ แต่การเตรียมตัวและการวางแผนการคบหากับ สามีฝรั่งข้อควรคิดข้อควรระวังแต่ไม่ได้ให้กลัวที่จะคบฝรั่งนะคะทุกคนแยกแยะด้วยฟังด้วยนะคะเนาะ ก็ขอฝากไว้ แค่นี้ก่อนละกันเนาะไว้เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะโชคดีปีใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ